เกาหลีทึ่งหน้าลิซ่าเด็กมากอย่างกับ เอ ไอ ส่วนคอมเมนต์แซะคนเกาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเอื่อมละอาแทนเหลือเกินบ่นเบื่อคอมเมนต์อัจจุมมาพวกนี้จ้ะและคลิปนี้สนับสนุนโดย รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิคอนด็อกชีสยืดบูเดชิแกรามยอนในซุปกิมจิข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลยน้ำมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูรินจิโซดาวิลลิ้นจี่ทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสติดีขนาดนี้ ร้าน Egg All Day ร้านอาหารสไตล์เกาหลีมีทั้งหมด สาม สาขา ทั้งสาขา หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park สาขาหมู่บ้านกลางเมืองบางนาวงแหวน และสาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต มีทั้งแบบนั่งร้าน Take Away และ Delivery สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง Egg All Day Every Day Your Toast Day กราบสวัสดีคุณจัจริลิทุกคนครับผมนายใน channel ก่อนที่จะไปฟังกระแสข่าวในโลกโซเชียลนะครับผมมีข่าวดีมาบอกก่อนตอนนี้เลย โดยหลังจากที่จบคอนเสิร์ต Blackpink Deadline ในเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ห้า และ หก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา YG นั้นก็ได้ปล่อยเพลงออกมาในคอนเสิร์ตด้วยเป็นเวอร์ชันไลฟ์คอนเสิร์ตออกมา และเป็นเพลงโปรโมทสำหรับ World Tour ใหม่นี้แน่นอนแล้วนั่นก็คือเพลง Jump และล่าสุด YG ก็ได้ปล่อย teaser ยืนยันแล้วว่าเพลง Jump นั้นจะมี เอ็ม วี อย่างแน่นอน โดยได้ผู้กำกับอย่างเดฟเมเยอร์สคนนี้นะครับเคยเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี ให้กับเพลงดังๆมากมาย รวมถึง New Woman ของลิซ่าที่ featuring กับโรซาเลียเขาก็เป็น director ผู้กำกับด้วยเช่นกัน
Purple into gold.
และนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังเคยกำกับเพลงให้กับซาบีนาอารีนาแกนเดแคตตี้เพอร์รี่และก็อื่นๆ อีกมากมาย โดยเพลง Jump เนี่ยนะครับจะปล่อยออกมาในวันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนี้เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าบ้านเรา และนี่ถือว่าเป็นการ comeback ในรอบเกือบ สาม ปี โดย เอ็ม วี โปรโมทสุดท้ายที่ปล่อยออกมานั่นก็คือเพลง Shut Down นั่นเอง ตัว เอ็ม วี เพลง Jump เนี่ยนะครับได้รับการตรวจสอบและก็อนุญาตให้เผยแพร่ในช่องทางของทีวี อย่างช่อง เอส บี เอส ในเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สาม เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ก็เรียกว่า เอ็ม วี นั้นเพิ่งถ่ายเสร็จหมาดๆออกจากเตาอุ่นๆเลยทีเดียว และหากเราดูที่ตัว teaser นะครับเราจะเห็นความเป็นอนิเมะกันค่อนข้างเยอะเลย เปิดมาด้วยโปสเตอร์ของโรเซ่ที่เป็นช่วงที่เธอนั้นดังมากสังเกตจากการถือไมค์คือมีคนชื่นชอบเธอเยอะมากๆ แล้วก็ตัดไปที่เจนนี่นะครับรูปถ่ายเธอนั้นคู่กับเสือดาว อันนี้ผมไม่รู้ว่าเสืออีกตัวหนึ่งคืออีกตัวตัวหนึ่งของเธอหรือเปล่า หรือว่าเธอนั้นต้องการที่จะเปรียบตัวเองเหมือนกับเสือดาวกันแน่ เพราะเสือดาวเนี่ยนะครับมันมีความหมายแฝงอยู่นั่นก็คือความมั่นใจความเด็ดเดี่ยว และก็รวมถึงการปรับตัวได้ดีกับทุกสภาวะ และก็มีความสง่างามด้วยเช่นกัน ส่วนจีซูเองมาแบบนางพญาน้ำแข็งมีความสุขุมเยือกเย็น ถึงดวงตาจะดุดัน แต่ก็ยังมีความเยือกเย็นชโลมอยู่ และคนสุดท้ายใน teaser นี้ก็คือลิซ่าเธอนั่งอยู่บนหลังม้ามืดในป่ากว้าง <laughs> โปสเตอร์ของเธอนะครับแปลกกว่าทุกคนที่อยู่ในเมือง หรือไม่ก็เป็นอาคารสำหรับคนไทยนะครับอาจจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่ามันเป็นสำนวนไทยเนาะม้ามืดเนี่ยหมายถึงผู้ชนะในการแข่งขัน หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ได้เป็นตัวเต็งแล้วก็ไม่ได้ถูกคาดหวังใด ๆ ด้วย ปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจ แต่ว่ากลับกลายเป็นผู้กำชัยในท้ายที่สุด ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าผู้กำกับอย่างเดฟเมเยอร์เนี่ยต้องการที่จะสื่อจากสำนวนไทยหรือเปล่า เพราะเขาเองก็เคยร่วมงานกับลิซ่ามาแล้ว นี่ถ้าเขาหมายถึงว่าเป็นสำนวนไทยก็น่าจะหมายถึงผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิด คือไม่ได้คาดหวังอะแต่ก็ไม่ผิดหวังเลย ส่วนม้ามืดเอนะครับหรือว่าม้าดำเปรียบเสมือนความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและก็ความมุ่งมั่นที่สู้มาจนสำเร็จ และภาพที่เราเห็นอยู่เป็นภาพที่สร้างมาจากร่างที่เธอนั้นเป็นอยู่ บางทีภาพนี้นะครับอาจจะเป็นภาพที่เธอนั้นประสบความสำเร็จแล้วอยากหลีกหนีผู้คนไปใช้ชีวิตธรรมดาดูบ้าง แต่ทว่าก็ยังมีความหรูหราที่หมายถึงความสำเร็จก็ยังคงสะท้อนออกมาจากสิ่งที่มี เพราะทั้งสี่คนนี้นะครับสุดท้ายแล้วทุกคนอยู่บนบิลบอร์ดหมดทุกคนก่อนที่จะปิด teaser นี้ด้วยโปสเตอร์แบ็คพิงอันเก่า หากเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นว่าภาพโปสเตอร์เก่าๆเหล่านี้นะครับมันคือช่วงที่แบ็คพิงนั้นเดบิวต์มาใหม่ๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผมเอ่ยชุดเอ่ยมันคือแบ็คพิงเวอร์ชันเดบิวต์นั่นเอง ก่อนที่สาวๆทั้งสี่คนนั้นจะยืนอยู่หน้าบิลบอร์ดด้วยลุคที่ต่างออกไป เพราะพวกเขาคือแบ็คพิงในเจเนอเรชันใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ แบ็คพิงในเจเนอเรชันใหม่มีความโตขึ้นสวยขึ้นเซ็กซี่ขึ้น และเพลงก็เปลี่ยนให้แซ่บขึ้นจนเป็นที่มาของการฉีกการทำเพลงของแบ็คพิงในครั้งนี้ให้แตกต่างออกไปจนเกิดดราม่าว่าเอ้ย เพลงแบบนี้แป๊กแน่นอน ออกไปจาก YG ตั้งนานรวมตัวกันได้ได้แค่นี้เหรอเพลง สิ่งเหล่านี้นะครับมีการพูดถึงและก็วิพากษ์วิจารณ์กัน เนื่องจากว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่คุ้นเคยกับแนวเพลงแบบนี้จากแบ็คพิงนอกเหนือจากดนตรีแนวดุริยางค์ดึงดื้อดึงดื้อดื้อ แบ็คพิง deadline concert ที่แรกที่โซลนะครับจบไปสาวๆทุกคนก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม แต่ทว่าถึงแม้ว่าจะดีเยี่ยมขนาดไหนนะครับก็ยังมีพวกปากปูปากปลาจมูกยาวคางทูเมาฉ่ำซึ่งแต่ละคนนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปคนละเล็กคนละน้อยหลักๆเองก็จะลิซ่านี่แหละก็จะโดนหนักหน่อยเป็นเรื่องปกติของเธอไปแล้วตอนนี้คืองงมากแต่เหนือสิ่งอื่นใดความสวยของเธอกระแทกตามากด้วยความสวยของเธอเองนะครับก็มีสมาชิกในพันทิปของเกาหลีใต้เนี่ยเอาไปตั้งกระทู้ในพันทิปเกาหลีเลยก็มีคนกดเข้าไปดูแสนกว่าครั้งจนติดกระทู้แนะนำแซงหน้ารีวิวแบ็คพิงคอนเสิร์ตที่ผู้ชมนั้นเสียเงินเข้าไปดูสาวๆแต่ทว่ามันเกิดดราม่าขึ้นมาเพราะว่าตรงที่นั่งเนี่ยล็อกที่ดูโซน เอ็น สาม จอมันบังเวทีแบบพอดิบพอดีกลายเป็นประเด็นดราม่ากันในหลายบอร์ดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องนี้นะครับเป็นดราม่าใหญ่โตเลยในเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าราคาตั๋วเองมันก็ สองถึงสามพัน บาทมันไม่ได้ถูกไงเราเสียเงินเข้าไปแต่เรามานั่งดูจอรีวิวที่ออกมานะครับในโซนนี้ก็เลยเป็นรีวิวที่จริงใจโดยพวกเขาบอกว่าเออเสียเงินมาดูจอหรือไงเนี่ยจะมีจอก็ไม่แจ้งล่วงหน้าในรายละเอียดของบัตรเลยว่าเออมีจอบังนะเป็นจอส่วนบังคับนะทำกับแฟนๆเรากับว่าพวกเราได้เป็นคนโง่ที่จะทำยังไงก็ได้งั้นเหรอและบางส่วนเขาก็บอกว่าเป็นแบบนี้ฉันก็เลิกติดตามแล้วล่ะแบ็คพิงเนี่ยเพราะการกระทำของค่ายเลยไม่เห็นหัวแฟนคลับแบบนี้และก็ควรคืนเงินพวกเรามาซะและทำมาแล้วก็เจอแบบนี้นะเปิดแอร์นอนอยู่บ้านดูออนไลน์ไม่ดีกว่าหรอ และนอกจากนี้แล้วนะครับบางคนก็ยังผ่านไปถึงศิลปินว่าจอมันตั้งไว้อยู่ตรงนั้นพวกเขาจะไม่รู้กันเลยเหรอว่ามันบังเขาก็ไม่พูดแทนพวกเราเลยเหรออะไรประมาณนี้และดูนะครับถ้าเราดูจากสเกลเวทีเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วน่ะมันมี controller box ซุ้มของ control เนี่ยบังอยู่เต็มๆอยู่แล้วก่อนหน้านั้นแล้ว วาย จี เองนะครับก็เอาจอไปวางด้านหลังอีกคิดว่าเออข้างหลังอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองไม่ชัดก็เออให้ทุกคนดูจอไปละกันแต่มันกลายเป็นว่ามุมมองนั้นมันดันไปปิดเวทีแบบเต็มๆถึงแม้ว่าจะเป็นจอ แอล อี ดี แบบมองทะลุได้แต่เขาเสียเงินไปเขาอยากจะเห็นสาวๆในตัวเล็กตัวน้อยก็ยังดีกว่ามานั่งมองจอ แอล อี ดี เขาก็พูดกันไปแบบนี้และเรื่องนี้เองนะครับ วาย จี นั้นไม่นิ่งนอนใจหรือว่าอาจจะรู้อยู่แล้วแหละอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ดีนะครับที่เขาไม่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นวิบัติออกมาขอโทษขอโพยแล้วก็หาทางแก้ไขครั้งต่อๆไปอันนี้ก็ประมาณนี้และอีกกระทู้หนึ่งนะที่ร้อนแรงมากไม่แพ้กันเลยก็คือความสวยของลิซ่านั่นเองในคอนเสิร์ต World Tour Deadline ที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับความสวยของลิซ่านั้นโดนชาวเน็ตชาวใจบ้านสูจึ้งมากเอาไปตั้งกระทู้เลยผู้ชมจำนวนมากในกดเข้าไปดูนับแสนครั้งคือแบบว่าติด Hot Search อันดับที่ สิบสาม ของหัวข้อที่ว่าลิซ่าสวยขึ้นเป็นกล่องเลยนะช่วงนี้อืมสวยคักสวยแน่บ่แม่นว่าสวยพอแววแพ้แวเด้อสวยจึ้งเลยพร้อมกับภาพที่เขานะครับไปดึงมาจากอินเทอร์เน็ตเอามาอัปโหลดลงโอ้ยสูไม่มีการอธิบายใดๆเลยทุกภาพนั้นสวยอยู่แล้วไม่ต้องเขียนแคปชั่นเพิ่มคือสวยมากตัดมาที่แดนเซอร์นะครับป้าสูเหงื่อท่วมหน้าลอยคิดในใจแอร์เคลื่อนที่ใกล้ฉัน <laughs> จะไม่ร้อนก็แปลกนะครับเพราะ concert ที่จัดเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงฤดูร้อนของเกาหลีใต้พอดีขณะผู้ชมเองนะครับก็ยังต้องพกพัดลมพัดลมไปเลยศิลปินแดนเซอร์มีหรือจะรอดแต่โชคดีครับที่สาวๆเอาอยู่เมคอัพดีมากและกระทู้นี้เองนะครับก็มีผู้คนนั้นเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ใช่แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายโดยเขาบอกประมาณว่ามีรูปออกมาเรื่อยๆเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยรูปแรกเนี่ยเหมือนตุ๊กตาเลยนะรูปที่สองนี่ก็เซ็กซี่มากการแสดงก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันตอนที่แสดงเพลง New Woman นะตอนเธอนั้นเดินออกมากลางเวทีเนี่ยว่าป๊อป๊อ ปฏิโทนเลยค่ะฉันงงมากเธอสวยขนาดนี้ได้ยังไงยิ่งวันแรกเนี่ยนะคะพุ่งมากออร่าสุดๆ <laughs> ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยคิดว่าเป็น เอ ไอ สร้างขึ้นมาปอติโทนั่นแหละค่ะหุ่นของเธออย่างกับเอลเลยสุเขาบอกว่าอย่างกับเอลเอลนี่คือสวยนะแล้วก็มีคนบอกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ดีเธอก็ยังมาจาก Southeast Asia จะสาวปาติโทสองพันยี่สิบห้าก็ยังไม่จบไม่สิ้นอยู่ <laughs> ว่าไปนะว่าบาไปตอนเธอนั้นมีหน้าม้าเนี่ยเธอก็ดีไม่โยกเลยนะสวยใช้ได้เลยและก็ถึงแม้ว่าจะมีคนค่อนขอดเธอค่อนประเทศจะเกลียดเธออย่างไรก็ตามแต่ก็โปรดสำเนียกเอาไว้ด้วยว่าต้องเชิดชูเขาเหมือนกับอย่างฮยอนซอกที่จะต้องใช้ชีวิตให้ได้เหมือนเขาตรงนี้ก็หมายถึงว่าเกลียดเขาแทบตายแต่ก็อยากมีชีวิตเหมือนเขาแล้วก็ต้องทำให้ได้เหมือนเขาประมาณว่าถึงแม้ว่าจะเกลียดเธอแต่ก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนเธอนั่นเองก็คือเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนั่นแหละฮะคนผสม <laughs> ตอนที่ลิซ่าเต้นแบบว่าสับๆเนี่ยบอสสุมันบ้ามากเลย หุ่นเธอโคตรจะเซ็กซี่ จะพูดก็พูดนะ เธอนะมีหน้าตาเหมือนคนตะวันตกอยู่ แต่ก็แปลกอยู่นะที่เธอนะไม่ได้เป็นลูกครึ่ง แต่ทว่าหน้าตาและก็สัดส่วนของเธอนั้นเหมือนคนต่างชาติมากจริงๆ เป็นใบหน้าของคนเอเชียที่เมต่างชาติได้แต่มองไม่สูน่าหลงไหลมากเลยหน้าเด็กมากลิซ่าหน้าเด็กมากหน้าเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนดิสนีย์เลยอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้แปลกใจจริงๆทำไมเกิดมาสวยขนาดนี้ฉันว่านะคะรอบนี้ทุกคนแต่งหน้าด้วยช่างแต่งหน้าส่วนตัวกันหมดเลยค่ะ หวังว่าทุกคนนั้นจะแต่งหน้ากับแมงบ้างนะคะ อย่างน้อยก็ในช่วงงานวงก็ยังดี ก็คือแต่ละคนนั้นมีสไตล์การแต่งหน้าที่ไม่เหมือนกัน มีความชัดเจนกันเลยในแต่ละคน เขาก็หมายถึงประมาณนี้ลิซ่านี่สุดจัดตั้งแต่เดบิวต์มาเลย เธอไม่เคยมีวันไหนที่ฟอร์มของเธอนั้น drop ลงไปเลย เธอนี่มัน queen จริง ๆ เลย เก่งคักเก่งกระดอกกระเดียป๊อดเอาอย่างมาเก่งกระดอกเดียเนาะสูเนาะจริงๆแล้วคอมเมนต์แซะเธอเนี่ยครับก็เยอะอยู่เหมือนกัน ผมขอยกมาสัก สองสาม อันก็แล้วกัน จริงๆอ่ะมันก็มีการฟาดฟันอยู่ในบอร์ดนี่แหละ เขาบอกว่าดราม่ามาอีกแล้วดราม่ามาอีกแล้ว เบื่ออาจุมาจังเลยสูป๊อดลำใหญ่คัก ความหมายก็คือคนเล่นเว็บบอร์ดพันทิปเกาหลีเนี่ยเป็นคนที่มีหัวโบราณมากๆ ก็คือไม่ยอมเปิดกว้างกับศิลปินไอดอลชาวต่างชาติ จะกดจะขี่จะเหยียดเขาอยู่ตลอดเวลาเวลา โดยเฉพาะเรื่องหน้าตาของเธอ ยิ่งกระทู้นี้เป็นกระทู้ของความสวยนะครับ ก็จะมีอาภาพเก่าๆของเธอเนี่ยมาพูดเหยียดว่าไม่สวยบ้างอะไรบ้าง เหมือนแบบว่าหน้าก่อนเนี้ยรับไม่ได้เลยประมาณนี้ทั้งทั้งที่นะครับความเป็นจริงก็คือสถาบันศัลยกรรมตกแต่งระหว่างประเทศ ไอ เอส เอ พี เอส เนี่ยนะครับบอกว่าอัตราการทำศัลยกรรมต่อประชากรสูงสุดในโลก หนึ่งถึงสาม ของประชากรเนี่ยในช่วงวัยรุ่นคือประเทศเกาหลีใต้ เนื่องจากว่าค่านิยมเรื่องหน้าตา และภาพนี้ก็ถูกนำมาถกกันในบอร์ดของเกาหลีใต้เยอะมากๆชาวเน็ตเกาหลีใต้เองนะครับนำรูปนี้มาถกกันอยู่หลาย ๆ ครั้ง เป็นรูปสมัยเธอนั้นยังไม่ได้เดบิวต์และภาพนี้เองนะครับก็ถูกนำไปใช้ในบอร์ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไทยจีน หรือว่าประเทศอื่น ๆ ก็มีการนำมาถกกันพอสมควร เพราะว่าภาพนี้นะครับหากเราดูจากภาพเราก็จะเห็นว่ารูปสันของจมูกของเธอเนี่ยมันบานเพเวออกมา ส่วนภาพอื่น ๆ ของเธอเป็นภาพก่อนหน้านั้นเด็กกว่านั้น หรือว่าภาพอื่น ๆ ในช่วง moment อื่น ๆ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ หลายคนก็เลยมีการตีความไปว่ามีการโปะรองพื้นที่หนามากๆในช่วงช่วงหนึ่ง ซึ่งพอโดนไฟโดนแสงแล้วก็ถ่ายรูปออกมา ภาพมันดูไม่เป็นมิติ ก็มีการถกกันเรื่อยมา ผมไม่ได้มีปัญหากับการทำศัลยกรรมใด ๆ เพราะผมเองตามเธอมาจากการเป็นไอดอลเคป๊อปไม่ได้ตามเธอมาจากคลินิกในกังนัมนะฮะ และที่สำคัญเองจมูกแบบลิซ่าเองนะครับปัจจุบันนี้คือฮิตมาก ในหมู่คนที่ต้องการเสริมจมูกเพื่อเสริมความมั่นใจ คลินิกในเกาหลีใต้เองคลินิกในไทยเองหรือว่าคลินิกที่จีนเองนะครับก็มักจะใช้รูปจมูกของลิซ่าเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับแขกผู้ที่ต้องการเสริมความมั่นใจตรงนี้มากมาย และนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีคอมเมนต์ประมาณว่าเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรดีนักหนาป้าสุผู้ชายคนนี้บ่ะเห็นแล้วนึกถึงแต่สาวสองใน Southeast Asia เลยปื๊ดแล้วก็มีคนมาตอบกับคอมเมนต์ว่าชาตินี้ทั้งชาติ เธอก็ไม่มีวันรู้หรอกโปรดจำใส่สมองเอาไว้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้อันนี้ผมจะบอกให้ฟังศัลยกรรมแปลงเพศมาจ้าเมื่อก่อนนั้นเป็นเด็กชายพอไป YG แล้วเป็นเด็กหญิงป๊าดสู่พ่อใจยั่งสูงส่งเหลือเกินพวกเธอภาพเก่าเล่าใหม่ผู้เจ้าตัวเขียวเป็นถั่วงอกสภาพ <laughs> หยอกหยอกเด้อ ลิซ่าจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยพยายามจะชี้นำว่าลิซ่านั้นเหมือนกระเทยประมาณนี้แหละก็คือช่วงหนึ่งก็จะมีการบอกว่าอู้มีกระเดือกเหมือนผู้ชายก็แล้วแต่จะสรรหากันมาว่าเธอนะครับและนอกจากนี้แล้วก็มีเรื่องการเปรียบเทียบนะครับเรื่องการเต้นดีเต้นดังเนี่ยก็ถูกเปรียบเทียบเรื่อยมาด้วยเช่นกันนะครับหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดดราม่านี้ได้ไงจริงๆมันก็ไม่ใช่ดราม่าอะไรใหญ่โตหรอกมันเป็นการแซะกันของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอิจฉาที่เธอนั้นเต้นดีเต้นสวยเต้นลายคมป๊อดสู body perfect เพิบดีเพิบงามโอ้ต้องมองเธอประมาณเนี้ยและและรอบนี้เองเธอก็โดนเด่มมาแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะอย่างว่าสูมีคนแสดงความคิดเห็นใน Twitter ว่างานวงภาพรวมมันไม่ balance เลยเพราะลิซ่านั่นแหละอยากเด่นอะไรขนาดนั้น สูวงอื่นนะครับเขามีแต่จะแข่งเต้นกันให้แหลงแต่วงสูนั่นให้เต้นในแกงออมสัตว์บ่ตะตอนยอนแบบอ่อนโยนปุ้ยสันติ <laughs> main dance ถ้าไม่เต้นให้มันเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนดูจะให้ไปเต้นในถ้ำให้ค้างคาวดูสติสูจังแมนศูนย์ค่ะลิซ่าเธอมีค่านะครับเธอมีค่าแมวต้องเลี้ยงดูมีหมาต้องให้อาหารเสียก็เต้นเบามาแมวเขาสิบ่เครียดสันติสูปัสหมอนนุนกับซิลีนหมอนพิงกับแอร์เมเดอร์หมาเขาน่ะนะแมวเขาขนาด <laughs> เบิร์กสูเบิร์กยืนตาเป็นกรอบอยู่จะให้เต้นเบาได้ไงโปรดให้เกียรติตุตะของเธอด้วย <laughs> เดี๋ยวประสวบซะนี่เซอความจริงก็คือหากเราดูในงานแสดงเดี่ยวนะครับเราจะเห็นว่าลิซ่านะไปสุดกว่านี้ชนิดที่ว่าแดนเซอร์เนี่ยจะต้องใส่สุดไม่งั้นนะดู drop กว่าศิลปินอย่างแน่นอนแต่พอมางานวงนะครับเธอจะดึงจังหวะลายเต้นให้มันช้าลงตามแบบฉบับของแบล็คพิงค์จริงๆเธอก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วถ้าเธอนั้นอยากแสดงความสามารถที่เธอรู้สึกว่าเธออยากแบบโอ้แข็งแรงอยากแสดงความเซ็กซี่แบบขั้นสุดเธอจะไปเปิดช่องลิลี่ฟิล์มทำไม
Cool. Smoke a J and then I regroup. I spend a check and don't trip. I re.
ส่วน body language ของเธอและก็ลายเต้นของเธอนั้นจะคงคอนเซปต์สาวนักเต้นเหมือนเดิมตามสไตล์ Queen of Dance ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเธอนั้นก็มาตรฐานเป็นแบบนี้นั่นเอง ในคอนเสิร์ตรอบนี้นะครับ Deadline Tour Concert คนที่พัฒนาเรื่องเต้นมากที่สุดในรอบนี้ ถ้าดูแบบว่าไม่เอ็นเอียงเลยนะ คือจีซู รอบนี้จีซูมาแบบว่าดีมากมีความพยายามมากการเต้นแข็งแรงดีขึ้นเป็นการลบคำคอรหาเรื่องเต้นไปได้อยู่มากโขอยู่ก็เรียกว่าสาวๆทุกคนนั้นก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ